บ้านหลังนี้สวยมากๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมติดตามดูคลิปแล้วต้องถูกใจแน่ๆเลยครับการันตีสวัสดีครับผมคุณผู้ชมและแฟนเพจทุกท่านรวมถึงว่าที่ลูกค้าของผมทุกคนนะครับมาเจอกันอีกแล้วผมกับแตงโมผู้ชายหลายบ้านเพราะมีบ้านขายหลังกับเพจน้องยุ้ยบ้านเยอะผมวันนี้เรามาอยู่ที่โซนหนองจอกเหมือนเดิมครับที่หมู่บ้านบ้านเพิ่มพูนนะครับผมโซนหนองจอกคูซ้ายของเราครับผมถนนมิตรไมตรีซอย6/7ครับนี่เลยครับบ้านหลังนี้ครับเพิ่งเปิดเฟสแรกเลยทำใหม่ๆเลย12หลังครับผมนี่มีเริ่มมีคนมาอยู่บ้างแล้วนะตอนนี้เหลือประมาณ 4-5 หลังท่านใดรีบสนใจอยากเป็นเจ้าของต้องรีบนะและอยากจะบอกว่าบ้านนี้น่าอยู่มากคุณผู้ชมเดี๋ยวโมพาไปดูน่าอยู่ยังไงและจะเชื่อผมครับตามมาเลยครับผมว่ากันก่อนเลยบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคุณผู้ชมขนาดพื้นที่ใหญ่มากผม50ตารางวาอยากจะบอกว่าพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยหน้าบ้านและในตัวบ้านหลังบ้านกว้างหมดทุกส่วนเลยคุณผู้ชมกว้างใหญ่จุใจมากครับผมพื้นที่เยอะสุดๆครับแล้วก็ตรงนี้เราจะมีให้ถึง3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคุณผู้ชมนะดูครับและบ้านหลังนี้พิเศษยังไงเป็นโครงการบ้านมือหนึ่งที่พร้อมอยู่เลยคุณผู้ชมเพราะมันเหมือนบ้าน built-in renovate ใหม่แล้วคือมันพร้อมอยู่เลยคุณผู้ชมนี่ครับเห็นโรงรถไหมคือมีแล้วคือปกติโดยทั่วไปเนี่ยเราจะต้องต่อเติมเองใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราทำให้อย่างดีเลยคุณผู้ชมนี่ดูครับแล้วดูเสาของเขาเป็นปูนนะคุณผู้ชมทั้งทุกมุมเลยและนี่ครับฝ้าของเขาเป็นไม้เฌอร่านี้แถมใส่แผ่นกันความร้อนได้ด้วยนะคุณผู้ชมนี่และจอดรถคันใหญ่ได้สบายเลยกว้างๆคุณผู้ชมนี้ area นี้สบายๆเลยคุณผู้ชมกระบะ SUV จัดไปเลยครับถัดมาครับหน้าบ้านตรงนี้เรามีทานทำสวนเป็นมุมสนามหญ้าให้ด้วยนะตรงนี้นะเห็นไหมคุณผู้ชมน่ารักเลยแล้วก็ตรงนี้ครับตรงหน้าต่างหน้าบ้านเรามีการตกแต่งเป็นคิ้วขอบด้วยแล้วก็ตรงนี้มีการปูกระเบื้องตกแต่งให้ด้วยนี่ตรงนี้โมเห็นแล้วโมนึกถึงอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเหมือนโรงแรมคุณผู้ชมถ้าเอาน้ำตกน้ำพุมาวางมุมนี้เท่สุดๆเลยนะคุณผู้ชมตรงนี้นะนี่แอบดูข้างบ้านนิดนึงเห็นไหมมันมีพื้นที่เยอะไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังมีหมดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวโมค่อยๆพากันดูไปนะตามโมมาเลยครับผมนี่ ตรงนี้มีก๊อกน้ำให้จุดหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเดินเข้าบ้านกันเลยดีกว่านี่เลยครับน้องยุ้ยตามมาครับผมนี่เริ่มที่ทางเข้าหน้าบ้านของเราก็จะเป็นนี่เลยประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่คุณผู้ชมอลูมิเนียมสีดำนี่กระจกใหญ่สูงกว่าโมอีกนะนี่โมสูง180นี่น่าจะ2เมตรกว่าๆได้เนี่ยนะเป็นกระจกสไลด์บานใหญ่แต่แถมติดกรองแสงให้ด้วยเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวคุณผู้ชมพร้อมทั้งมีมุ้งลวดให้ด้วยนี่ประตูหน้าต่างเรามีมุ้งลวดให้หมดเลยหูย ชอบชอบชอบเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมนี่เดินเข้ามาเลยโอ้โหนี่เจอกับโซนแรกของเราเป็นไงโซนแรกเป็นไงใหญ่ๆจุกๆครับผมใครชอบของใหญ่ต้องนี่เลยครับบ้านหลังนี้ใหญ่ทุกห้องการันตีเดี๋ยวโมพาดูเริ่มนี่นะ ห้องโถงก็ใหญ่แล้วและดูนะห้องนอนอะไรใหญ่ใหญ่ไม่แพ้กันเลยคุณผู้ชมนี่ครับแล้วดูฝ้าของเขาความพิเศษของฝ้าของเขาคือสูงมากคุณผู้ชมนี่โมสูง180นะน่าจะประมาณ3เมตร3เมตรกว่าๆได้คือมันโปร่งโล่งสบายมากคุณผู้ชมอากาศถ่ายเทและแสงลมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับหน้าต่างเยอะมาก ลมแสงนี่เข้าดีมากคุณผู้ชมอ่ะต่อมาเริ่มมาที่ห้องแรกจะเป็นห้องนอน master ของเราเลยนะคุณผู้ชมนี่ห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับแล้วดูอย่างที่โมบอกใหญ่ทุกห้องคุณผู้ชมนี่ใส่เตียง king size สบายๆได้ทุกห้องเลยนะครับผมนี่ ห้องนอน master ด้านหน้าของเราก็จะติดกับริมสวนเลยนะหน้าต่างนะมีสวนหน้าบ้านถ้าใครปลูกดอกไม้น่ารักน่ารักเนี่ยโอ้โหแบบตื่นมายามเช้าสดใสแน่นอนนะผมข้างบ้านหน้าบ้านไม่ติดใครไหนมาดูห้องน้ำในตัวของเราซิเป็นยังไง นี่ครับคุณผู้ชมน่าใช้งานมากดูเขามีการทำโซนเปียกโซนแห้งแบ่งแยกให้เรียบร้อยไหมตรงนี้เป็นที่อาบน้ำแถมฝักบัวอันใหญ่เบ้อเร่อให้เลยเนาะ rain shower ครับผมคุณผู้ชมแล้วดูปูกระเบื้องสวยมากนะครับสุขภัณฑ์ของเขาใช้ของดีทั้งหมดเลยนะแล้วก็นี่ครับอ่างล้างหน้าชักโครกมีให้เรียบร้อยเลยนะนี่แถมมีหน้าต่างระบายอากาศด้วยนะโอ้ ทั้งอากาศดีทั้งโปร่งโล่งสบายนี่โหน่าอยู่สุดๆคุณผู้ชมพลาดไม่ได้คุณผู้ชมใครกำลังตามหาบ้านสวนหนองจอกนี่เลยแนะนำมาชมหลังนี้กันเลยครับ อ่ะต่อมาเป็นห้องนอนห้องที่2ครับผม นี่นะมาดูห้องนี้กันเลยครับ โอ้โห ห้องตะกี้ว่าใหญ่ใช่ไหมอันนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกคุณผู้ชมดูครับโหใหญ่มาก อันนี้ตะกี้ king size ใช่ไหมอันนี้เอา double king size เลยคุณผู้ชมเตียงใหญ่แล้วแถมมีพื้นที่ว่างนี้อีกนะมันไม่ได้มีแค่นี้มีพื้นที่ว่างตรงนี้อีกนี่โอ้โห สุดยอดคุณผู้ชมตู้เสื้อผ้าครับโต๊ะเครื่องแป้งครับโอ้โหเหลือๆครับผมเยอะมากคุณผู้ชมไปต่อกันเลยดีกว่า แต่ละห้องใหญ่สุดสะใจจริงคุณผู้ชมเอาห้องไหนดีน้องยุ้ยไหนๆก็ห้องนอน2ห้องแล้วเอาห้องนอนให้ครบไปเลยกันนี่ห้องนอนห้องที่3ของเราด้านหลังบ้านโอ้โหดีเป็นไงคุณผู้ชม สะใจไหมคุณผู้ชมนี่ครับใหญ่มากๆใครที่กำลังมองหาแบบบ้านที่แบบ3ห้องนอนอย่างเงี้ยสมาชิกครอบครัวเยอะอย่างเงี้ยบ้านหลังนี้เอาอยู่แน่นอนผู้ชมเพราะบ้านแต่ละห้องนี่กว้างมากเนี่ยวางไปเลย2เตียงสบายๆคุณผู้ชมเนี่ยครับเห็นไหมแล้วดูวิวหลังบ้านครับผมนี่ไม่ติดใครแถมเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆด้วยตอนนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้เย็นมากๆขณะที่โมถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็เย็นครับต่อมาครับเป็นมุมอีกห้องหนึ่งห้องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับตรงนี้เป็นห้องน้ำห้องที่2ของเรานี่เลยอยู่โซนหลังบ้านแวะเข้าไปดูกันเลยจ้า นี่ครับเป็นยังไงบ้างนี่ตกแต่งสไตล์เดียวกันเป๊ะเลยมีแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ฝักบัวให้เหมือนกันเลยไม่น้อยหน้ากันครับ rain shower อันใหญ่เหมือนกันนี่ตรงนี้นะนี่เลยครับผม อุ้ยตะกี้ที่ก็ลืมบอกไปมันมีตู้เก็บของในชั้นล่างชั้นบนด้วยตรงตู้กระจกเนี่ยน่ารักมากเลยนะเก็บของได้เยอะเลยคุณผู้ชมต่อมาครับมาดูกันที่โซนทำอาหารของเราบ้าง นี่ตรงนี้ก็สุดยอดนะคุณผู้ชมอยากจะบอกนี่ก็ไฮไลท์เหมือนกันนะคือบ้านเนี่ยเขาทำให้หมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเป็นห้องครัวเนี่ยเราไม่ต้องต่อเติมเองนะนี่เขาทำเป็นเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนี่มีต่อ sink รอจะใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมทำ sink ล้างจานไว้ให้นี่แถมมีกระจกนี้เวลาทำอาหารได้สะดวกสบายอากาศถ่ายเทสะดวกกลิ่นไม่อับแน่นอนคุณผู้ชมและแถมนี่ครับชั้นวางของเขายังปูกระเบื้องให้ด้วยนะ นี่เลย2บานใหญ่ๆที่เก็บของด้านล่างนี่คุณผู้ชม เอ๊ะเห็นอย่างนี้มีครัวแล้วใช่ไหมคิดว่าหลังบ้านมันคงพื้นที่เต็มนั่นแหละแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณผู้ชมนี่ครับผมเพราะว่าอย่างที่โมบอกเรามีพื้นที่รอบตัวบ้านให้เยอะมากนี่ครับหลังบ้านของเรามีพื้นที่ว่างได้อีกว้าวคุณผู้ชม โหมันสุดยอดจริงๆ จะรออะไรล่ะครับคุณผู้ชมซื้อสิครับจองเลยครับผมนี่ครับผมโอ้โหอย่ารอช้าคุณผู้ชมเหลืออีก 3-4 หลังเท่านั้นหมู่บ้านเพิ่มพูนครับผมซอยมิตรไมตรี67คูซ้ายหนองจอกแล้วนั่นเองหูนี่เดี๋ยวเรามีแถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วยนะเห็นไหมคุณผู้ชมแถมแทงน้ำให้ นี่เลยเป็นไงครับ ใครสนใจนะคุณผู้ชมสนใจอยากได้บ้านหลังนี้หรืออยากนัดชมบ้านนะโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ด้านล่างนี้แตงโมผู้ชายหลายบ้านนะครับผม 0855428141 ครับผมหรือจะ add ไลน์ก็ได้ไม่ติดนะครับผมทักโมได้เลยนะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้โมดำเนินการยื่นสินเชื่อให้ฟรีครับผมจัดการให้ทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่ยื่นเอกสารยันโอนที่กรมที่ดินนะคุณผู้ชม สำหรับก่อนจะจากกันไปนะผมฝากแนะนำครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้โมแชร์บ้านใหม่ๆสวยๆเยอะๆนะผมเดี๋ยวโมจะไปรีวิวให้เยอะๆเลยใครอยากดูบ้านส่วนไหนบอกโมได้คอมเมนต์กันเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่หลังหน้าครับผม สวัสดีครับผม